เฟนช่องเจ็ด เฮ หนิงปณิตา รวมตัวนักแสดงแถวหน้าหลุดโฟกัสที่พระเอกคนนี้ เป็นผู้จัดละครที่สนิทสนมกับนักแสดงสุดๆ สำหรับหนิงปณิตา และยังเป็นที่รักของคนทั้งช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้ ล่าสุดหนิงได้ออกมาโพสต์ภาพรวมตัวพระนางสุดฮอต ไม่ว่าจะเป็นเข้มหัสวี มุกดานรินทร์รักษ์ และหนึ่งในพระเอกที่เรียกเสียงฮือฮา คือยูโร ที่ตอนนี้สึกแล้วพร้อมรับงานละครเต็มที่สำหรับยูโรเข้าพิธีบวชไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา เพื่อศึกษาพระธรรมและทดแทนคุณบิดามารดาที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี ณ วัดป่าอารัญวิโมกข์ หรือวัดป่าบ้านบง ได้รับฉายาทางธรรมว่า ถิรธรรมโม แปลว่าผู้มีธรรมอันมั่นคง